วัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องยามเช้าสวัสดีเช้าวันนี้นะครับ วันนี้พระลังใหม่เข้ามาแล้วนะครับพี่ชาย เมื่อวานบอกเลยว่าดุเดือดกันมากนะครับสำหรับลังที่แล้วนะครับหนึ่งลังรุ่นนี้ครับมีน้อยนะครับหนึ่งลังรุ่นนี้มีเพียงแค่ห้าสิบองค์เท่านั้นนะครับ แล้ววันนี้นะฮะเรามาเปิดลุ้นไปพร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับ เดี๋ยวมารับชมความสวยกันเลยนะครับใน อี พี นี้นะครับ ชอบองค์ไหนรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับนะฮะรุ่นนี้นะครับรุ่นศิลาภรณ์มหามงคลนะครับ รุ่นพระกิ่งนะครับนะพระกิ่งเรียกทรัพย์นะครับ รุ่นนี้ครับของศิลาของปู่ศิลาเรานี่เองนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาแกะกันเลยครับลังใหม่นะครับ ขอภาพตัดไปตอนเรียงเลยครับ เรามาแกะกัน ยี่สิบ องค์เหมือนเดิมนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับ ขอยัดตัดภาพไปตอนเรียงเลยนะครับพี่ชายแล้วเรามาแกะกันเลยนะครับ ตัดภาพมาที่นะครับ เราเรียงวันนี้นะครับนะ ผมเรียงให้พี่น้องนะครับ ตามนี้พี่ชาย กี่องค์เอ่ยนะฮะสี่แปดสิบสองสิบแปดรายการนะครับนะวันนี้ครับมาเปิดให้สิบแปดรายการเลยครับพี่ชายชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะได้ที่ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วนลุ้นนะครับ ผมคิดราคาพี่น้องเหมือนเดิมนะครับลังนี้ผมได้มาแพงกว่า สองพัน นะฮะแต่ยังคิดราคาเท่าเดิมนะครับพี่ชายรุ่นละสี่ร้อยราคาจองนะครับ ราคาจองนะครับ ราคาจองจากวัดเลยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่ฮะน้องขอ <coughs> สี่ร้อยบาทนะครับนะครับ ได้ส่วนต่างบาทหนึ่งนะฮะกำไรผมได้ประมาณองค์ละยี่สิบบาทนะครับ องค์ละยี่สิบบาทเองพี่ชาย ถามว่าทำไมได้กำไรน้อยจังน้องพี่เอากำไรจากไหน ผมเอากำไรจากองค์ที่ผมเปิดให้พี่น้องนะครับนะขอแค่พี่น้องอุดหนุนผมแล้วกันนะครับนะอุดหนุนผมสักองค์นะฮะแล้วก็ไปปิดองค์ที่เป็นลุ้นสักองค์นึงก็ยังดีนะครับพี่ชายนะฮะนะฮะองค์ละสี่ร้อยนะครับนะองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับ ราคาจองแต่ว่าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่นะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับพี่ชายและพี่สาวนะครับที่ดูอยู่นะครับเรามาเปิดพร้อมกันครับตลับนี้ครับองค์แรกครับเช้านี้พี่ชายมาประเดิมกันหน่อยครับ องค์แรกวันนี้เปิดออกมาครับพี่ชายนะฮะองค์แรกเปิดออกมาพร้อมๆกันครับนะผมขออนุญาตตบอ่าอ่าหลบไปอย่างนี้นะฮะโอ้หลบไปอย่างนี้นะครับนะขออนุญาตนะครับ เพื่อได้รับชมอ่าภาพที่สวยจากพื้นหลังที่สวยนะครับนะครับพื้นหลังจะเป็นพื้นแดงอย่างนี้เลยครับนะเพื่อให้พี่น้องได้รับชมความสวยกันนะครับ เรามาเปิดพร้อมๆกันนะครับพี่ชายรายการที่หนึ่งเปิดออกมาครับนะรายการอยู่นี้ครับโอ้โหรายการที่หนึ่งครับ เปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับโอ้โหรายการที่สวยมากพี่ชายนะฮะมีกระดิ่งมีกระดิ่งทุกองค์นะครับนะเลขค้นเบอร์ห้าเจ็ดห้าครับครับองค์ที่หนึ่งเลขค้นเบอร์ห้าเจ็ดห้านะเป็นพระกิ่งเนื้อมหาชนวนมวลสารครับรายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้น้องขอสี่ร้อยบาทนะครับพี่ชายจะส่งให้ฟรีนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ มาลุยกันต่อรายการที่สองนะครับพี่ชาย รายการที่สองครับนะผมบอกอีกครั้งครับอีกครั้งนะครับว่าเป็นรังที่สองนะครับไม่มีรังที่สามเลยนะครับพี่ชายราคานี้ราคาตรงนี้ขยับไปมากๆแล้วนะครับนะเลขคุณนี้ฮะมาเป็นลุ้นกันที่ว่าเป็นรายการอะไรครับปุ๊บโอ้โหเนื้อทองขาวพี่ชาย นะครับพี่ชายพี่สาวนะครับเนื้อทองขาวนะครับ รายการนี้เนื้อทองขาวครับเป็นรายการที่หายากมากเลยนะครับเลขค้นเบอร์ห้าศูนย์สามนะครับเป็นรายการที่ยอดนิยมและหายากมากมากๆอย่างนี้ฮะมีกระดิ่งนะฮะมีกิ่งทุกองค์นะครับนะพระกิ่งนี่ครับนะบอกเลยว่านะมีไว้บูชานี่ครับถูกใจแน่นอนนะครับของหลวงปู่มหาศิลาเรานี่เองนะครับนะฮะ ครับเนื้อทองขาวครับสวยๆเลยนะครับพี่ชายรายการนี้ผมขอคิดห้าร้อยบาทนะครับผมขอคิดห้าร้อยบาทนะครับเนื้อทองขาวนะพี่นะจัดสร้างเพียงแค่หกร้อยองค์เท่านั้นพี่นะครับจัดสร้างเพียงแค่หกร้อยองค์ในโลกเท่านั้นนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สามครับพี่ชายรายการที่สามมาเปิดกันต่อนะครับ รายการที่สามนะครับเปิดออกมาครับโอ้โหเป็นเนื้อเลยเนื้อทองแดงรมดำโบราณครับพี่ชาย นี่ฮะเนื้อทองแดงลมนะฮะเนื้อทองแดงรมดำนะครับโอ้โหพี่นะฮะ เลขค้นเบอร์สี่หกสามนะครับเลขค้นเบอร์สี่หกสามนะครับนี่ฮะ อย่างสวยเลยครับพี่ชายรายการนี้ผมขอพี่น้องสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับรายการที่สามครับต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับพี่ชาย นะครับรายการที่สี่ครับเดี๋ยวเรามาว่าเล่าประวัติกันนะครับนะพระกิ่งนะครับหรือพระชัยวัฒน์นะครับนี่ฮะ มีมาแต่โบราณแล้วนะครับนะ นี่ฮะที่เขาเรียกว่าพระกิ่งนะครับนะถามว่า ช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับช่วยในเรื่องด้านไหนบ้างนะครับสำหรับคนที่อยากบูชาพระกิ่งนะครับผมบอกเลยว่านะฮะ ดีมากๆนะครับผมบอกเลยว่าดีมากครับช่วยนะครับในเรื่องการงานค้าขายเจริญรุ่งเรืองปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะครับนะมีแต่ความรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขอุดมไปด้วยโชคลาภสรรเสริมและมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานและเจริญรุ่งเรืองนะครับนะฮะเพิ่มอำนาจบารมีให้กับเราด้วยนะครับโหรายการนี้ครับมัวแต่อ่านนะพี่ชายนะครับเปิดออกมาครับรายการนี้มีซองด้วยนะ เนื้อมหาชนวนเพ้นพี่โอ้โห รายการเพ้นออกนะพี่ชาย รายการเพ้นออกแล้วนะครับเมื่อวานผมเปิด หนึ่งพัน บาทแย่งกันเลยนะครับนะแย่งกันเลยนะครับรายการนี้นะครับ วันนี้ผมขอขยับขึ้นราคานิดนึงนะผมขอแค่อีกสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมขออีกแค่สองร้อยบาทเท่านั้นพี่ชายนะครับนะใครถูกใจปิดนะก่อนถูกใจปิดกันมาได้นะครับมาครับรายการนี้นะครับพี่ชายรายการที่สี่เลยครับวันนี้ออกมาเป็นรายการที่สี่เลยครับออกไวมากครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าหกนะฮะตอกพอนะครับตอกสอศิลานะครับตอกพอแปลว่างานเพ้นนะครับนี่ฮะ สวยๆอย่างนี้เลยครับงานเพ้นออกมาเลยครับเมื่อวาน หนึ่งพัน บาทแย่งกันเลยครับเมื่อวาน หนึ่งพัน บาทแย่งเลยครับวันนี้ผมจัดในราคาโปรโมชั่นให้อีกรอบนึงครับเพื่อนะแย่งชิงกันใครไวก็ได้ผมขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นอ้าบวกสองร้อยบาทนะพี่ใครไวก็ได้ครับนะปิดกันมาได้ครับรายการที่สี่นะครับงานเพ้นบอกเลยว่ายังสวยพี่ชายนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการถัดไปพี่นะฮะรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านะครับเปิดออกมาครับพี่ชายนะฮะ ซื้อขายครับผมสบายใจได้นะครับบางครั้งไม่ทันต่อผมเลยนะครับผมลดให้นะครับนะครับฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามน้องจริงๆนะครับนะ รักทุกคนเลยนะครับนะวันนี้ก็พี่ชายใจดีครับเหมาเจ้าสัวไปเลยนะครับนะน้องก็แบ่งปันไปให้พี่ชายนะครับนะแบ่งปันกันนะครับนะเราแบ่งปันกันพี่นะครับชอบถูกใจรายการไหนก็ทักน้องมาได้นะครับนะทักน้องมาได้เลยนะครับมาเปิดกันต่อพี่ชายนะฮะรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเปิดมาโหผิวสวยมากพี่รายการที่ห้าผิวสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้ออะไรพี่นะฮะเรามาชมกันเนื้ออะไรนะครับ นี่ให้ดูรอบๆกันนะครับนะ นี่ฮะผมขอเปิดดูกล่องหรือเปิดดูกล่อง ฮึบ โอ้โหพี่ชาย เนื้อนวะโลหะนะครับ โอ้โหเนื้อนวะโลหะขัดเงาพี่ โอ้โหเป็นการหล่อจะเขาเรียกว่าจ่าจ่าเลยพี่นะจ่าเงานี่ฮะ เลขโค้ดนัมเบอร์สาม เจ็ดหกโอ้โหพี่ นวะโลหะนะครับนะ น้องของน้องขอราคาเดิมพี่ชาย ขอราคาเดิมครับไม่ต่างจากรุ่นอื่นครับ ขอราคาเดิมเหมือนเดิมครับขอแปดร้อยบาทนะครับ ขอแปดร้อยบาทครับเมื่อวานครับลงไปไม่กี่ทีครับมีคนแย่งปิดเลยนะครับน้องขอแปดร้อยบาทนะครับนี่เราลุยไปเลยพี่นะครับลุยไปเลยพี่รายการที่ห้าแปดร้อยบาทครับพี่ชาย นะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายมาลุยกันต่อรายการที่หกนะครับ รายการที่หกมาเปิดพร้อมๆกันพี่ชาย <coughs> รายการที่หกเปิดออกมาครับโอ้โหมาต่อเนื่องพี่ชาย เนื้อเงินหรือเปล่า เนื้อเงินหรือเปล่านะครับนะผมว่าเนื้อเงินแน่เลยพี่ชาย นะครับวันนี้ออกแต่วันเลยพี่ชาย นะออกเร็วเลยครับวันนี้นะวันนี้ออกมาองค์ที่หกเลยนะครับนะ โอ้โหมาดูเลขโค้ดกันนะครับพี่ชายเมื่อวานเปิดไว้พันห้าเองพี่นะครับเปิดเบามากนะครับน้องน้องไม่อยากเปิดแพงครับนี้ก็ขอขยับหน่อยพี่นะ ถ้าขอขยับนิดเดียวนะครับเป็นเลขงอนะครับ เลขโค้ดเบอร์แปดสามพี่นะฮะงองูนะครับวันนี้น้องขอขยับอีกหน่อยนะครับเมื่อวานเปิดเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทวันนี้น้องขอเปิด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะปิดได้ปิดได้นะโอ้โห เนื้อเงินพี่นะครับนะ โอ้โห อุ้ยเสียงเพราะด้วยครับ องค์นี้เสียงเพราะด้วยพี่ชายเนื้อเงินนะครับ พี่ดูสะท้อนสะท้อนไฟสวยมากครับ พี่ดูรัศมีไฟออกเลยครับตรงนี้ โอ้โหพี่ดูครับ พี่ดูรัศมีไฟนะครับนะพี่เห็นไหม ในกล้องน่าจะเห็นนะเป็นรัศมีไฟเลยพี่สะท้อนออกเลยนะครับนี่ นะฮะรายการนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทพี่ชายรายการที่หกครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่เจ็ดพี่ชาย รายการที่เจ็ดนะครับน้องขอเปิดกันต่อนะครับ นี่ครับพระอยู่ที่เดิมพี่นะนะพระอยู่ที่เดิมนะครับผมแค่หลบไปข้างๆเฉยครับเรียงตามเดิมนะ นี่ฮะองค์ที่ องค์ที่เจ็ดนะครับนะ องค์ที่เจ็ดเปิดออกมาพี่โอ้โหเป็นพระกิ่งนะครับเนื้อทองระฆังพี่ชาย พระกิ่งเนื้อทองระฆังครับรายการนี้ได้ค้นเบอร์หนึ่งสี่หกนะฮะโอ้โหสวยจริงนะครับรายการนี้สวยจริงพี่ชายนะครับนะองค์กำลังดีพี่ชายองค์สามารถคล้องคอให้เด็กได้เลยนะครับคล้องคอเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ดีนะครับนี่ฮะถ้าใครจะเลี่ยมนะครับนะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะพี่ชายนะฮะเลี่ยมเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับเลี่ยมกับน้ำเก็บผิวหนึ่งร้อยบาทนะครับเอาไปบูชาได้เลยนะครับนี่ฮะ รายการนี้นะผมขอห้าร้อยบาทนะครับพี่ชายรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทนะครับเนื้อทองระฆังครับสวยๆเลย <coughs> มาลุยกันต่อครับรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาครับ โอ้โหเนื้ออะไร เนื้อทองระฆังซาตินพี่ชาย โอ้โหสวยจริง นะฮะมีกระดิ่งนะครับเลขค้นเบอร์เก้าห้าสอง นะฮะเลขค้นเบอร์เก้าห้าสองครับโอ้โหสวยจริง นะฮะสวยจริงครับพี่ชายรายการนี้นะฮะ นี่ฮะรายการนี้ผมขอนะฮะแบ่งปันพี่น้องนะครับนะผมขอ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีพี่ชายนะฮะเนื้อซาตินนะครับ มาเลยกันต่อครับรายการถัดไปพี่นะฮะรายการที่ เก้าครับ รายการที่เก้าครับมาเปิดพร้อมกันพี่ชาย นะครับรายการที่เก้าเปิดพร้อมๆกันนะครับ โอ้โหเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับเป็นเนื้อนิยมของรุ่นนี้เลยนะครับพี่ชายนะครับนะครับสายทองแดงนะครับต้องเก็บรุ่นนี้นะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับนะบอกเลยว่ารุ่นนี้เนื้อทองแดงผิวลุ้งเขาเล่นกันเยอะมากนะฮะเล่นกันเยอะจริงอะเล่นเพราะเขาเป็นสายลุ้งเนี่ยฮะ ผิวสวยนะครับรุ่นนี้ผิวสวยพี่ดู เลขคนเบอร์ห้าสองหกนะครับในที่เล่นก็เพราะเล่นผิวพี่นะครับ นี่ก็ถือลุ้งนะครับมีลุ้งวันนี้นะพี่นะมีลุ้งวันนี้เล่นกันเป็นพันนะครับหลายพันนะครับผิวลุ้งอย่างเงี้ยฮะเนี่ย นี่ฮะใครไม่เก็บนะครับนะ บอกเลยทุกพลาดนะครับผมก็เก็บนะพี่ชายผมก็เก็บนะผมตามล่าซื้อเก็บตลอดนะครับนะฮะผมตามเก็บอยู่นะครับนะหลุดๆเนี่ยฮะ เนี่ยสวยจริงพี่นะครับสวยจริงนะครับนี่ นะฮะเลยฮะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่รายการที่เก้า ห้าร้อยบาทนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดมาพี่โอ้โหมากันต่อเนื่องพี่ชาย รายการที่สิบนะเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์เก้าห้าสี่ โอ้โห โหเสียงเพราะมากพี่เสียงเพราะเลย นะครับโอ้โหพี่ดูคู่กัน คือมวลสารเนี่ยพี่นะใส่ไปนะครับ สวยจริงครับพี่ นะครับนะผมบอกว่าพระกิ่งรุ่นนี้สวยจริงนะพี่ชาย นี่ฮะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับนะ องค์ที่ สิบนะครับห้าร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายนะฮะ สวยจริงพี่ชายนะพี่ชายดูได้เลยนะฮะสวยจริงนะครับนะรายการที่รายที่สิบนะฮะห้าร้อยบาทต่อมาเปิดรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดมาเปิดพร้อมๆกันครับพี่ชาย รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาครับโอ้โห เนื้ออะไรเอ่ย โอ้โหเนื้อนวะพี่ชาย โอ้โหเนื้อนวะออกสององค์ครับเลขโค้ด สามสามสองพี่โอ้โหเกือบตองนะพี่นะรายการนี้นวะจ่าเงานะครับ เกือบตองพี่ชาย เลขโค้ดเบอร์สามสามสองนะครับรายการนี้แปดร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับนะรายการนี้แปดร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับจัดสร้างเพียงแค่ สี่ร้อยองค์เท่านั้นนะครับสี่ร้อยองค์ในโลกเท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้นนะพี่สี่ร้อยองค์เท่านั้นนะครับส่วนเรื่องเงินจะสร้างแค่สองร้อยองค์นะครับรุ่นนี้ไม่มีรายการจองนะครับไม่มีการแยกนะครับคืออยู่ในรังเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะครับพี่ผมบอกเลยว่า นะฮะสุดแน่นอนพี่จะสร้างน้อยนะครับรุ่นนี้จะสร้างน้อยมากๆนะครับนะพี่นะนี่ฮะสวยๆเลยครับรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสองครับพี่ชาย รายการที่สิบสองมาแกะกันนะครับ รายการที่สองเปิดมาเป็นเนื้อ สาม เค พี่ชายโอ้โห <coughs> โอ้โหทุ่มท่วมอย่างเงี้ยพี่ชายรายการนี้ทุ่มท่วมอย่างเงี้ยนะรายการที่สิบสองครับโอ้โห เมื่อวานเปิดไปแป๊บเดียวหมด นะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดสามนะครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดสามนะครับรายการนี้ นะครับรายการที่สวยมากพี่ชาย รายการนี้ผมขอราคาเดิมครับแปดร้อยบาท นะครับแปดร้อยบาทนะครับ การที่แกะบอกเลยนะครับอย่าต่อน้องเลยนะพี่ชายนะฮะเพราะน้องคิดอ่ารายการจองอ่าแบบลุ้นน่ะน้องคิดแบบแบบเหมือนราคาวัดนะพี่นะครับกำไรมันได้สิบยี่สิบบาทนะฮะขอน้องเถอะน้องได้กำไรจากตรงที่เปิดเนี่ยพี่ชายนะถ้าได้เลขสวยมาก็กำไรน้องอะไรประมาณนี้พี่นะครับบอกตรงๆเลยพี่ชายนะครับบอกเลยนะครับว่าตรงนี้ฮะนี่นะรายการไหนสวยน้องก็ได้นะพี่นะฮะเปิดมาครับรายการที่แปดร้อยพี่นะการที่สิบสองครับ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเปิดเป็นรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดมาพร้อมๆกันพี่ชาย รายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามเปิดออกมาครับ เนื้อทองแดงครับ <coughs> เนื้อทองแดงคาบเบ้าพี่ โอ้โหสำหรับใครที่ชอบแบบเก็บสายคลาสสิกนะครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดเก้านะครับสายคลาสสิกต้องมีพี่นะเนื้อทองแดงคาดเบ้านะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะฮะ นะรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ชายเนื้อทองแดงคาบเบ้านะครับนี่ฮะสี่ร้อยบาทครับรายการที่สิบสามครับมาลุยกันต่อครับรายการที่สิบสี่นะพี่ชายรายการที่สิบสี่ครับนะฮะขอบคุณพี่ชายพี่สาวที่เข้ามาดูด้วยครับและในไทยและก็ทางไต้หวันนะครับไต้หวันญี่ปุ่นนะครับ อเมริกานะครับนะที่อุดหนุนน้องเข้ามานะครับนะ นะฮะส่วนในไทยก็จัดส่งฟรีนะครับพี่ชายนะฮะจัดส่งฟรีนะครับ เปิดออกมาครับรายการที่ สิบสี่ครับโอ้โห เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารครับผิวเข้มๆสวยๆครับอย่างเม็ดมะขามเลยพี่นะครับเลขโค้ด number สามหนึ่งสามหามเงินหามทองพี่ชายนะครับโอ้โห แต่ละรายการโหดมากนะครับนะรายการนี้เนี่ยพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีพี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบ สิบอะไรสิบหกพี่นะฮะมาลุยกันต่อครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ วันนี้เปิดแค่สิบแปดองค์นะพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดเปิดมาเป็นเนื้อ silver punch นะครับ silver แปลว่าเงินนะครับ punch แปลว่าแบบเหมือนแบบพิเศษเหมือนรวมอะไรเงี้ยพี่นะฮะเนี่ย นี่เนื้อซิลเนื้อเงิน silver punch พี่ชาย นะฮะเหมือนเงินนะครับเป็นเงินที่แบบว่า ไม่แน่ใจเหมือนเหมือนคล้ายพวกเงินหยวกพี่ชายนะฮะเนี่ย เลขคนเบอร์สามห้าเก้าพี่ชายเนี่ยเนื้อเงิน silver punch พี่ถ้าดูก็เหมือนเงินนะครับเป็นเงิน เป็นเงินเนื้อเงินที่สำหรับเอาไว้ทำแหวนอ่าอย่างนี้ดีกว่าพี่สำหรับเอาไว้ทำเครื่องประดับนะครับนะแต่เป็นเนื้อเงินที่อ่านั่นหน่อยพี่นะครับถ้าไว้ใช้กับงานหล่ออ่างานพุทธศิลป์ประมาณนี้พี่ชายนะฮะ เข้าทรงดัดได้ง่ายนะฮะประมาณนี้อ่าเป็นเนื้อเงินเหมือนกันเลยครับนะนี่ฮะแต่เป็นเนื้อเงินอีกแบบหนึ่งพี่ชายนะครับรายการที่ผมขอห้าร้อยบาทนะครับพี่ชายเนื้อเงิน silver punch นะครับ มาดูกันต่อครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดนะครับเช้านี้ยังไงก็ฝากอุดหนุนน้องชายด้วยนะครับใครจะเลี่ยมนะครับผมคิดเพิ่มแค่หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวผมเอาไปเลี่ยมให้พี่ชายนะครับนะระบุสีกรอบได้เลยนะครับนี่ครับรายการสุดท้ายครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองระฆังพี่ชาย โอ้โหเนื้อทองระฆังเปิดออกมาครับนี่ สวยๆเลยครับเลขโค้ดเบอร์เก้าหนึ่งเจ็ดพี่โอ้โหเนื้อทองระฆังอย่างกับกระไหลทองอย่างกับทองคำพี่ชายเนาะอย่างกับทองคำพี่ชายรายการที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบแปดนะครับพี่ชายนะครับถ้าสนใจรายการไหนสามารถติดต่อไปได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรได้เลยครับนะการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับสบายใจได้เช่าบูชากันน้องนะครับน้องพูดตรงๆเลยนะครับอันไหนแท้คือแท้เลยนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่รักขอบคุณมากครับ